สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพี่
า
สวัสดีครับ
เซฟ สวัสดีพี่แอนนาค่ะ
เราเจอกันบ่อยๆ
เจอกันอีกแล้ว
ใช
เล่ย
อยากเจอบ่อยๆ ค่ะ อยากออกช่องนี้บ่อยๆ ค่ะ
เราก็จะไปทุกครั้งเลย
เอออ่ะก่อนอื่นเรารู้จักกันแล้วเนาะแนะนำให้กับแฟนชาววัยกระต่อดีกว่าว่าชื่ออะไร
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ แซนค่ะ วันนี้มารับบทพิธีกรเอ่อในงาน Idol Exchange ครั้งที่ 50 นี้ค่ะ
ไอจีเดี๋ยวขึ้นมาให้ดีกว่าเนาะติ้ง
นิ่งแซนปรานติดตามได้เลยค่ะ
อ่ะ วันนี้ครั้งที่ 50 เนาะ
ใช่ค่ะ
พี่แอนขอสามคำมอบให้กับ Idol Exchange ครับ
โห ครั้งที่ห้าสิบเอ่อ ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่างานในวันนี้คือยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งตรงที่วันนี้มีพรมม่วงด้วย
เอ ผมม่วง
ใช่ แล้วก็เห็นศิลปินมาร่วมงานอย่างคับคั่งเยอะมากๆ คือตอนถ่ายรูปรวมเวทีนี้คือล้นเวทีเลย
อ่ะใช่
ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าครั้งนี้แบบยิ่งใหญ่มากจริงๆ สมแล้วที่ครบรอบ 50 ครั้งค่ะ
ใช่ อ่ะ
เรื่องสำคัญเลยคือพิธีกรเก่งมาก
โอ้ยจริงอ่ะ
เก่ง เก่งนะ
โอ้โห
เออ
เอ้ย
ยังต้อง
ถ้า
แก
ฝึกฝนอีกเยอะยังต้องฝึกฝน
คุมอยู่อ่ะ
ไม่ได้
อีกฝากเนื้อฝากตัวเพราะว่าเป็นครั้งแรก
เอ้ยแกก็ชมเราเกินไปอ่ะเออ
เออ อ่ะ ให้ฝากผลงาน
งาน ค่ะอ่าแซนนะคะในนามวงเบอรี่เบอรี่นะคะก็ฝากผลงานด้วยนะคะ มีเพลงอ่าแล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ในให้ได้รับฟังรับชมกันในปลายปีหน้าด้วยค่ะเอ้ยต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
ปีหน้า
ไม่ใช่ปลายปีหน้า
อ่า ต้นปีหน้าค่ะ แล้วก็รวมถึงฝากบีเฟนด้วยค่ะ
ได้เลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้
ขอบคุณค่
สวัสดี
มาคร
ะ
จ้า บ๊ายบัาย
บ บ๊ายบาย.